สวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของข้อมูลผลิตภัณฑ์ ageLOC LumiSpa Accent นั่นเองค่ะ ageLOC LumiSpa Accent นะคะจะมีอุปกรณ์ที่สำคัญเลยนั่นก็คืออุปกรณ์ของหัวสัมผัส ageLOC LumiSpa Accent นะคะซึ่งอุปกรณ์นี้จะสวมต่อเข้ากันได้พอดีกับเครื่องของ ageLOC LumiSpa นะคะแน่นอนถ้าคุณมีเครื่องของ ageLOC LumiSpa คุณสามารถถอดเปลี่ยนหัวของ ageLOC LumiSpa ออก และประกบกลับเข้ามาด้วยหัวสัมผัสของ ageLOC LumiSpa Accent และมีวิธีการใช้เช่นเดียวกันกับ ageLOC LumiSpa ได้เลยนะคะ โดย ageLOC LumiSpa Accent นี้นะคะจะใช้ควบคู่กันกับครีมที่มีชื่อว่า ageLOC LumiSpa Ideal Eye Activating Eye Cream ซึ่งสารสำคัญที่อยู่ข้างในนะคะก็จะช่วยดูแลผิวรอบดวงตาของทุกท่านแบบอ่อนโยน และยังทำให้ผิวของทุกท่านนั้นแลดูสว่างกระจ่างใสหลังจากการใช้อย่างต่อเนื่องได้อีกด้วยค่ะ โดยกลไกของเครื่อง ageLOC LumiSpa Accent นะคะจะมีการทำงานเฉกเช่นเดียวกันกับ ageLOC LumiSpa เลย โดยการหมุนของหัวที่มีลักษณะของการหมุนสลับกันนะคะ แต่หมุนด้วยมุมที่มีขนาดเล็กกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับ ageLOC LumiSpa นั่นเองนะคะ และยังมีความอ่อนโยนนะคะกับผิวรอบดวงตาของทุกท่านมากยิ่งขึ้นด้วยหัวสัมผัสที่อ่อนโยน และสารสำคัญจากตัวครีมที่อ่อนโยนกับรอบดวงตาของทุกๆคนนะคะ และก็จะช่วยทำให้ผิวของทุกท่านเนี่ยที่บริเวณรอบดวงตานั้นแลดูสว่างกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นได้อีกด้วยนะคะ ageLOC LumiSpa Ideal Eye นี้นะคะจะตรงเข้าแก้ไขปัญหาผิวบริเวณรอบดวงตาของทุกท่านเลย ผิวใต้ตานะคะ หรือผิวที่บริเวณเปลือกตาก็ช่วยได้นะคะ หลังจากที่ทุกท่านเนี่ยมีภาวะนะคะที่นอนหลับน้อย พักผ่อนไม่เพียงพอ รอบดวงตาไม่สว่างกระจ่างใสนะคะ สารสำคัญที่อยู่ข้างในของ ageLOC LumiSpa Ideal Eye นี้จะช่วยทำให้ผิวรอบดวงตาของท่านนั้น แลดูสว่างกระจ่างใสหลังจากการใช้อย่างต่อเนื่อง และยังช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวรอบดวงตาของคุณได้อีกด้วยนะคะ ตัวครีมนี้ทุกท่านสามารถใช้เดี่ยวๆก็ได้นะคะ แต่เพื่อประสิทธิภาพสูงที่สุดทุกท่านแนะนำเลยนะคะ ให้ใช้ควบคู่กันกับ ageLOC LumiSpa Accent นะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทำให้สารสำคัญเนี่ยวิ่งเข้าสู่ชั้นใต้ผิวหนังของผิวรอบดวงตาของทุกท่านเพื่อเป็นตัวบำรุงนะคะ ผิวรอบดวงตาเพื่อความสว่างกระจ่างใสของรอบดวงตาและเผยความชุ่มชื้นนะคะ ลดความอ่อนล้าของผิวรอบดวงตาให้กับทุกท่านได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วย โดยสารสำคัญที่อยู่ข้างในนะคะของตัวครีม ageLOC LumiSpa Ideal Eye Activating Eye Cream นี้นะคะ จะประกอบไปด้วยสารสำคัญที่เด่นเลยของบริษัทนูสกินนั่นคือ ageLOC Ben นะคะ เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจากบริษัทนูสกินนะคะ ที่จะตรงเข้าแก้ไขปัญหานะคะ และดูแลไปที่สาเหตุของความเสื่อมชราที่ผิวรอบดวงตาของทุกคนได้อย่างแน่นอนนะคะ รวมไปถึงโพลีเพปไทด์ต่างๆนะคะที่จะช่วยยกกระชับผิว และปรับสีผิวของบริเวณรอบดวงตาของทุกท่านให้ กระจ่างใสอย่างสม่ำเสมอนะคะ รวมไปถึงวิตามินซีนะคะที่จะช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ และก็ทำให้ผิวรอบดวงตาของทุกท่านนั้นแลดูสว่างกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น และยังมีคาเฟอีนนะคะที่จะช่วยส่งเสริมระบบเมตาบอลิซึมรอบดวงตาของทุกท่านทำให้ลดความอ่อนล้าที่บริเวณรอบดวงตาของทุกท่านนั่นเอง และยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆ อีกมากมายนะคะ ซึ่งจะช่วยต้านอนุมูลอิสระปกป้องผิวรอบดวงตาจากความเครียดระหว่างวันนะคะ และนี่ก็คือข้อดีของตัวเครื่อง ageLOC Lumi Spa Accent และตัวครีม Activating Eye Cream ที่ทุกท่านใช้กับบริเวณรอบดวงตาเพื่อเผยผิวที่สว่างกระจ่างใสและลดความเหนื่อยล้าของผิวรอบดวงตาในแต่ละวันของทุกท่านได้อย่างแน่นอนค่ะ